พีระมิด สิ่งมหัศจรรย์ยุคโบราณอันดับหนึ่งของโลก เป็นหนึ่งในสิ่งก่อสร้างยุคโบราณที่นับมีความยิ่งใหญ่ และมีความมหัศจรรย์เป็นอันดับต้นๆของโลกทั้งขนาดและความสูง ความยากในการออกแบบ การคำนวณและการก่อสร้าง รวมถึงแรงงานคนมหาศาลที่ใช้เวลาในการก่อสร้างยาวนานนับสิบปี เรียกได้ว่าเป็นปาฏิหาริย์ทางวิศวกรรมในยุค สี่พัน ปีก่อนเลยทีเดียว ในประเทศอียิปต์มีพีระมิดมากมายกระจายอยู่ทั่วไปมากกว่า หนึ่งร้อย แห่ง แต่ที่มีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักกันมากที่สุดก็คือ กลุ่มมหาพีระมิดแห่งกีซา ซึ่งพีระมิดที่ใหญ่ที่สุดเป็นของกษัตริย์ที่มีพระนามว่าฟาโรห์คูฟู ซึ่งปกครองอาณาจักรอียิปต์เมื่อประมาณ สองพันหกร้อย ปีก่อนคริสตกาล หรือกว่า สี่พันหกร้อย ปีมาแล้ว ยอดพีระมิดมีความสูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด เมตร หรือเทียบเท่าอาคารสูง สี่สิบ ชั้น หากคิดที่ความสูงชั้นละ สามจุดหก เมตร ฐานทั้งสี่ยาวด้านละประมาณ สองร้อยสามสิบ เมตร คิดเป็นพื้นที่ประมาณ สามสิบสาม ไร่ ทั้งสี่ด้านทำมุม ห้าสิบสอง องศา พอดีเท่ากันทุกด้าน และหันออกในทิศแนวเหนือใต้ออกตกอย่างแม่นยำ ใช้หินทรายตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมประมาณ สองจุดหก ล้านก้อน หินหนักก้อนละ สองจุดห้า ถึง สิบหก ตัน สร้างโดยวิธีการเรียงหินสูงขึ้นไปถึง สองร้อย ชั้น ซึ่งเป็นเทคโนโลยีการก่อสร้างที่น่าทึ่งมากๆในสมัยนั้น เพราะไม่มีอุปกรณ์ทุ่นแรงอะไรเลย ใช้แรงงานคนทั้งหมดในการเคลื่อนย้ายหิน และยกหินน้ำหนักมากๆ การลำเลียงหินขึ้นไปจนถึงยอดพีระมิดก็ยังคงเป็นปริศนา แต่ก็มีผู้เสนอทฤษฎีต่างๆมากมายเช่น น่าจะมีการสร้างทางลาดไว้ข้างๆพีระมิดเพื่อลากหินขึ้นไป พอสร้างพีระมิดเสร็จแล้วก็ทำลายทางลาดทิ้ง อีกทั้งวิธีการสกัดหินให้เป็นสี่เหลี่ยม ก็ยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าพวกเขาใช้เครื่องมืออะไร ทั้งยังต้องขนส่งมาจากเหมืองหินปูนที่อยู่ไกลนับร้อยไมล์อีกด้วย และท่ามกลางความสับสนของนักโบราณคดี ถึงหลายๆสิ่งที่ยังพิสูจน์ไม่ได้ ก็ไม่น่าแปลกใจที่พีระมิดจะถูกเชื่อมโยงถึงมนุษย์ต่างดาว มีคนบางกลุ่มเชื่อว่าพีระมิดอาจสร้างขึ้นด้วยเทคโนโลยีชั้นสูงของมนุษย์ต่างดาว ส่วนวัตถุประสงค์ในการสร้างนั้น ตามหลักฐานเชื่อว่าใช้เป็นที่ฝังศพของกษัตริย์อียิปต์โบราณ มีการฝังของใช้ต่างๆลงไปด้วยเช่น เพชร พลอย อาหาร เครื่องเรือน เครื่องดนตรี และอุปกรณ์ล่าสัตว์ เพราะพวกเขาเชื่อว่าหลังจากนี้ยังมีโลกหลังความตาย และการฟื้นคืนชีพ รอกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ของพวกเขาอยู่